ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เช้าของวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มาครับมาตามนัดครับว่าสิพาพี่น้องมาเบิง ไข่กบครับเมื่อคืนเอากบลง โค้มกันครับเมื่อคืนนี่ครับนี่ เออเอากบลงผสมพันธุ์กัน บัดนี้เช้านี้สิพาพี่น้องมาเบิงครับว่ามันผลงานมันสิเป็นจังไดครับ มาครับ ผมกับท่านในเบิงคือกัน <laughs> มันสิเป็นจังได พวกเสียงห้องอบๆอยู่ครับมาครับมาเบิ่งกันนะครับ เมื่อคืนฝนตก เอ่อตกก็บ่ถึงกับว่าตกแห้งนะครับพี่น้องครับตกพ่อ พ่อยางยากๆนี่ละไป นะครับกบกระซืนตัวแบบที่นี่ อันนี้แม่น มองนี้แม่นคอกเอ่อกบ พอพันธุ์ครับนี่ นี่แหละอยู่ในนี่แหละเมื่อคืนนี่โอ้ขึ้นมาเต็มเลยอยู่นี่ มาครับมาเบิ่งกันนะคน เสียงห้องอยู่ดิพี่น้อง เอามาตามนัดครับ ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งไข่กบมันมีบ่บ่ซั่นดอก กบรุ่นแรกนี่ครับนี่เอาลงนี่กบสาวกบใหม่ ของปีนี้ครับนี่ โอ้มีอยู่ตัวล่ะ โอ้มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่ พุ่นโค้มกันอยู่ก็ยังบ่ทันมีโอ้ก็ยังบ่ทันเศร้าก็มี เห็นป่ะครับนั่นโค้มกันอยู่ดินั่น เอิ้น ยังหลายคู่อยู่ตัวนี้ไหม โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ เห็นบ่ครับเห็นไข่มันบ่ โอ้เหลี่ยมตาจังหน่อย เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งทางพี่ซะก่อน โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ครับ มีอยู่ค่อยๆครับค่อยๆ ปิงบ่ได้ นี่ครับมากองอยู่นี่เห็นบ่นี่ ไอ้พื้นบ่ พื้นบ่เสมอไหมครับนี่ผมเฮ็ดเมื่อวานนี่พื้นบ่เสมอ อันนี้ก็คิดว่า เฮ็ดเป็นร่องน้ำถ้าระบายน้ำหน่อยเนาะบัดนี้ พอแต่เฮ็ดแล้วไข่มากองอยู่นี่ครับนี่ โอ้ย ผิดผิดเป้าผิดเป้าครับนี่ สิได้เฮ็ดใหม่แล้วนี่หม้องนี้ เออไข่มากองอยู่นี่เสร็จแล้วครับเห็นบ่นี่แม่นหมดเด้นี่ครับแดงๆเหลียวไปนั่น เอาโอ้ยังหลายคู่อยู่ตัวนี้ยังอยู่นี่ นี่ มองนี้เฮ็ดเมื่อวานเฮ็ดฟ้าวๆครับเทิงฟ้าฮ้องฝนตกลิ้น ก็เลยบ่เรียบร้อยดีปานใดครับ ฟ้าวเอากบมาลง เพราะว่าได้ยินเสียงฟ้าฮ้องหาเทียมันดีว่าซั่นดอก นี่ยังโค้มกันอยู่ครับนี่เห็นบ่ ไข่ก็หลายอยู่เด้ครับไข่ก็มีอยู่ มีหลายเติบอยู่ เออ นี่กองอยู่นี่บ่น้อยครับนี่ นี่กองอยู่มองมองว่าสิเฮ็ดเป็นท่อระบายน้ำนี่ เอา ยับมาพี่ครับ ยับออกมาทางนี้ครับนี่ เดี๋ยวไล่ตาจะน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้อากาศครึ้มครับนี่ก็ยังครึมๆอยู่ เทิงฟ้าทั้งท้องฟ้ามืดครึ้มนี่ครับนี่เปิด เจ้าสิตกมาอีกบ่ ครึ้มนี่ครับนี่ ครึ้มครึ้มครึ้มมันนี่ครึ้ม ครับเช้าของวันที่สิบเก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ นะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง เอ่อนัดกันไว้แล้วว่าสิมาเบิ่งไข่มันมีบ่ว่าซั่นมีอีหลีครับนี่ นี่ครับเอาพาพี่น้องเบิ่งไกลๆกันนะเห็นบ่ อันเฮ็ดกระช่างสูงโพดมันก็เลย พาพี่น้องเบิ่งไกลบ่ได้ คันบ่เฮ็ดสูงก็บ่ได้ครับ เออแมวก็มีอย่ามันโดดเข้านี่ไข่ดิครับนี่เห็นบ่นี่ นี่ละ สิได้ลงไปกระจายมันออกอยู่ มันกำลังมันกองกันก็มีครับนั่นไข่ครับนั่น นั่นละไข่ครับนั่น พละยุพื้นพละหลายเติบอยู่ครับ โอ้ถือว่า ไข่หลายเติบอยู่ เออเอา ถือว่าไข่อยู่ถือว่าไข่อยู่ เออ นะครับ โค้มกันยังอยู่หลายคูอยู่ครับนี่นี่ยังสี่แล้วก็โค้มกันอยู่นี่ พอท่านออกอยู่ครับมันจะ เศร้าบ่เท่าใดบุ เพิ่น ทางพุ่นก็มี สองคูสามคูสี่คูยังบ่ท่านออก ยังบ่ท่านเศร้าโค้มกันครับจักน้อยพุ่นแหละจังสิเอามันออก เห็นมันโค้มกันซะก่อนนะเทียมันไข่ออกอีกเนาะ เอา นี่แหละครับ ไข่กบกบสาวกบไม้ที่พี่น้อง นะครับพอพันธุ์แม่พันธุ์ ใหม่ๆสดๆ ของปีนี้เลยครับนี่ รู้สึกว่าไข่ดี สำหรับพี่น้องอยากได้หวกเด้อจักน้อย <laughs> จักน้อยจัง โทรมาสอบถามครับนี่ หรือว่าคอมเมนต์มาทาง ใต้คลิปก็ได้ครับ ทางช่องแดงบึงพระลานชัยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ มี แนวใดดีๆก็สิลงให้พี่น้องเบิ่ง นะครับช่วงนี้เบิ่งกบไข่ซะก่อน <laughs> นี่โค้มกันอยู่ครับเห็นบ่ครับ นั่นโค้มกันอยู่นั่น นี่แหละครับกบ กบใหม่ๆซื้อว่าไข่หลายเติบอยู่ครับไข่หลายเติบอยู่ พุ่น อยู่น้ำปืนๆปุ่นมีแต่ไข่ไหมนี่ครับเดี๋ยวไปเห็นบ่นั่น นั่นแหละ ช่วงนี้เวลาอยู่ประมาณ เจ็ดโมง เออเจ็ดโมงครึ่งนี่แหละครับที่เดี๋ยวนี้ นี่ช่วงนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง นะครับว่าท่านเอามันออก ให้มัน จักน้อยจังสิเอาออกเพราะว่ามันโค้มกัน ยังอยู่หลายคูอยู่ นะครับ ไทย ลงเมื่อวานนี่สามสิบห้าคูครับนี่อยู่ในนี่ นี่แหละ ก็ถือว่า ไข่อยู่ไข่ดีอยู่ ไข่ดีอยู่บ่ถึง คิดว่าบ่เต็มร้อยหรอกครับแต่ว่าก็สิประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ดอกที่ แต่ว่าบ่เคยเลี้ยงเนาะ เออก็เลยอ่านบ่ถือคือเพิ่น นะครับนี่ นี่แหละก็ถือว่าไข่ดีอยู่ครับนี่ นี่นั่นคู่หนึ่ง นั่นคู่หนึ่งนะครับนั่น คือฝนมันขึ้นนี่โอ้ซืนคักเต้นโดงเด้งโดงเด้งไหมครับนี่จังสั่นล่ะเต้นจังสั่นล่ะ คือฝนแล้วมันเต้นไปละนั่นตัวนั้นนั่น กำลังบีบไข่ออกครับมัน เออบีบไข่ออก โอ้ยบ่ให้พี่บ่ได้พี่น้องเบิ่งไกลๆมันลงไปบ่ได้ครับกระช่างสูง กระช่างสูง เลยเบิ่งไก่บ่ได้ นะครับ เอาเบิ่งไกลๆกันนะครับอันนี้นี่ครับนี่ไข่มันครับเห็นบ่นี่นี่แหละมันกองกัน บ่ทันได้กระจายให้พี่น้องเบิ่งครับเอาลงไกลๆจักหน่อยไปที่นี่ครับนี่ เพราะว่าปลดกระช่างลง อยากให้พี่น้องเห็นครับนี่ นี่แหละไข่กบ ผมก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยดอกเฮ็ดเบิ่งนี่แหละ <laughs> เออวันนี้บ่เคยพ้อ เออนี่มันเป็นจังซี่ครับนี่ เอ้ย ปวดอ่ะไข่หลายอยู่ครับนี่ ถือว่าหลายเติบอยู่ นี่แหละครับนี่น้อยอยู่น้ำพื้นนี่แหละครับนี่ แต่ว่าไปกองอยู่หันหลายนั่นนั่นกองอยู่หมองเฮ็ดอันท่อระบายน้ำนั่น สิได้กระจายออกมาอยู่ครับนี่ นี่แหละครับ เอาลงเมื่อวานนี่พุ่นเพิ่นนั่นโดดขึ้นเทิงพุ่นกับพ้องนั่นครับพุ่น พุ่น โดดสูงเป็นตะไนดิครับพุ่น เอ้าพุ่นละ เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้อง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับที่ให้การต้อนรับให้การ ติดตามชมนะครับช่องแดงบึงพระลานชัย นะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้อง นะครับ เอา นี่ท่านี่ก็เป็นไข่ด้วยครับนี่เห็นบ่นั่นเป็นกองอยู่นั่น นั่นแหละครับไข่ครับนั่น ถือว่าไข่หลายเติบอยู่ครับ เออสามสิบห้าคู่ ก็ถือว่าหลายเติบอยู่เพราะว่ากบไม้ครับสุดแรกเลยครับนี่ นี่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 เห็นป่ะนี่ นี่ นั่น นั่นว่าหัน เบงไข่ออกเมื่อใดบุ นะครับ เอา ก็ที่ต่อไปก็ที่เบิ้งผลงานของ ลูกอ๊อดมันสิเป็นจังได นะครับ มันสิออกดีป่ะ นั่นตัวนั้นยังโค้มกันอยู่ครับเนี่ย ยังหลายคูอยู่ดิครับที่โค้มกันยังไม่ทันออก ยังหลายคูอยู่ นี่มันสายๆก่อนนี่จักหน่อยก่อน นะครับ เปิ่นยังหลายคูอยู่ นี่ ทางนี้แม่นกระช่างนี่แม่นที่ที่เอา ผสมพันธุ์สุดแรกเนี่ยมือแรกมือนั่นครับนี่อันนี้เป็นหวกแล้วครับเป็นลูกอ๊อดแล้วครับนี่ ว่าหันกระหายอาหารแล้ว ให้อาหารไข่แดงต้มสุกครับนี่ ให้แล้วว่าหันผลกำลังขึ้นไม่กิน โอ้เมื่อคืนฝนตกแห่งย่าน เออย่านนอกน้ำไหม แต่ว่าเดี๋ยวนี้เบิ้งว่าท่านเห็นครับนี่ ยังปกติดีอยู่ครับนี่ เพิ่นก็ถือว่าหลายเติบครับ ถือว่าหลายเติบอยู่ ตัวนี้น้อยครับนี่ตัวนี้น้อยกำลังขึ้นไม่กินยับยิบยับยับมันละ ตัวน่ะหลายเติบอยู่ครับ อันนี้เอาลงยี่สิบ ยี่สิบแม่ครับมันนั่น นี่กระช่างนี่เอาลงยี่สิบแม่ ถือว่าหลายเติบ นะครับมันสุดไม้ที่กัน นะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องได้คลิปหน้าจังพอกันไหมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ช่องแดงบึงพลาญชัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู่ขู่สุคนให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง ลำลำรวยรวยสู่ขู่สุคนครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ